สวัสดีพี่น้องสวัสดีจ้า ยายไทยไทย นี่ยายไทยอยากกินแคบหมูอีกแล้วพี่น้อง นี่คือแคบหมู ทำไว้ปีที่แล้วพี่น้อง ก็กินจนมาถึงหน้าหนาวเห็นไหม มันก็จะเหลือแค่นี้แล้วพี่น้อง อันนี้แบบเป็นหมูสามชั้นนะ อันนี้แบบเป็นแค่หมูไร้มันพี่น้อง หมดแล้วพี่น้อง เราก็จะไม่เหลือ เพราะว่า ทำไว้แล้ว เราก็ ปีหนึ่งเนาะทำได้ครั้งเดียวเพราะเราไม่มี อะไรเขาเรียกอะไร ไม่ได้ทำไว้ เยอะพี่น้องเพราะว่าพื้นที่มันน้อย ยายก็ทำไว้กิน ช่วงนี้ก็ช่วงหน้าหนาวใช่ไหมเราก็เอามาทอดกินเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้องเนาะ นี่ก็เยอะนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ นี่เยอะอยู่เชียว ส่วนนี้ก็เป็นหมูสามชั้นพี่น้อง เป็นแบบ นี่ยายบีบเอาน้ำมันเข้าไว้มากิน ส่วน กากหมูเราก็เอาไว้กินกับส้มตำหรือกินกับก๋วยเตี๋ยว เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นแบบหมูสามชั้นพี่น้อง ขอโทษเด้อ หนาวแล้วมาเปิดหน้าต่างพี่น้องมันก็เลยเย็น นี่ก็เป็นเหมือนกันหมูสามชั้นพี่น้อง เนี่ย เป็นหมูสามชั้นทีนี้เราก็ เอาเข้ามาทอดเพื่อที่ แล้วเราก็ทำใหม่ หมูสามชั้นน่ะทำได้พี่น้อง ตอนนี้หน้าหนาวอะทำได้ แต่ ไอ้แค่หมูไร้มันเนี่ยเราไม่สามารถตากแดดได้พี่น้องผู้ใหญ่ไม่มีที่หน้าหนาวเนาะมันเอาออกไปเนาะ ระเบียงบ้านไม่ได้เห็นไหมเนี่ย ยายก็ต้องใช้วิธี ต่อไปก็ต้อง กินแต่ อันนี้น้ำซุปกระดูกต่อไปก็กินแต่หมูสามชั้นพี่น้อง เพราะว่า มันไม่มีแล้ว ไว้เนี่ยพี่น้องที่ยายทำไว้ ดึงเขาออกอย่าให้เขาติดกัน อันนี้ยายทำไว้กินเองเนาะหั่นไม่เท่ากันพี่น้อง แต่เราก็ได้กินน่ะ เราก็ภูมิใจในฝีมือ เราจะทอดเขาเราก็แกะให้เขาออกจากกันสักหน่อยพี่น้องไม่งั้นเดี๋ยวมัน สุกไม่ทั่วถึง เราก็จะได้ของอร่อยอันนี้ เนี่ยมันเป็นปีแล้วนั่นเนี่ยยายทำไว้เนี่ยเพราะว่าเราตากแดดไว้พี่น้องเสร็จแล้วเราก็ใส่ช่อง แข็งไว้เลย เราจะกินแล้วก็ออกเข้ามาทอดอย่างเงี้ย ไหมมันก็ ฝีมือของเราเนาะพี่น้องเนาะ ทำยังไงที่มันจะมีกิน น้ำมันร้อนรอสักหน่อยเดี๋ยวน้ำมันร้อนเราก็ค่อยว่ากันพี่น้อง ทอดทีละอย่าง ร้อนระมัง ร้อนแล้วพี่น้อง ทีนี้เราจะมาทอดแบบหมูสามชั้นก่อนพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย เห็นไหม อยู่เนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องเราก็ต้องขยัน ทำกิน เดี๋ยวเราถึงจะมีกินพี่น้อง ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่มี เราก็ต้องคอยแต่ซื้อเขา เพราะช่วงโควิดนะพี่น้องเนาะมันก็ลำบาก แต่เพื่อความอร่อยเพื่อความสดเราก็หามาทำกินเอง เราก็จะได้ ของอร่อยอร่อย เอาไว้กินเอง ปล่อยเขาสักหน่อย โอเค เราก็จะได้ของอร่อยไว้กินเองพี่น้อง รอไว้เขา อันนี้ก็ไว้กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กินกับก๋วยเตี๋ยว กินกับ ส้มตำ รอให้เขาสงบสักนิดเราก็เอาขึ้นแล้วพี่น้องเห็นไหม มันก็จะได้ ของกิน ที่เราฝีมือเรา ทำกินเอง เราก็จะได้แบบนี้พี่น้อง ค่อยๆทอดเข้าไป ใส่เข้าไปเลย หม้อนี้จะใหญ่หน่อย เอาไว้ทำกินก๋วยเตี๋ยวกินกับส้มตำเราก็ได้กิน และอยู่ได้นานด้วยพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ ได้แล้วครึ่งหนึ่งเราก็จะใส่เกลือ เพราะไอ้ที่มันเป็นแคบหมูเนี่ยที่ยายทำเนี่ยเป็นแคบหมูยังไม่ได้ปรุงรสไม่ได้ทำอะไรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เราเอาน้ำมันเข้ามาไว้กิน นะพี่น้อง สวย ค่อยๆใจเย็นๆเราก็จะได้ของกินอร่อยอร่อย ไหน แตกดังกรุบกรุบกรับ ยายนี่ชอบเรียนรู้ที่จะทำเพราะว่าเราอยู่ไกลเนาะ ถ้าเราไม่ทำกินเราก็จะหิวนึกเมื่อไหร่จะได้กลับเมืองไทย เราก็ต้อง ยายก็ขยันทำนิดนึงแล้วเราก็ได้กินของ และภูมิใจว่าเราทำได้พี่น้องฝีมือเราเอง มันก็จะแตกสวยพี่น้องเห็นไหม เราก็รอให้เขาดังหายเงียบสักหน่อยแล้วเราก็จะได้ของอร่อยกิน ไหมพี่น้องกรุบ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  เราได้ประโยชน์สองต่อได้น้ำมันด้วย แล้วหมูสามชั้นที่นี่นะพี่น้องมันถูกกว่าอย่างอื่นเยอะเลย ถูกมาก ก็ถือว่ากินได้แต่บางคนเขาไม่ค่อยชอบกินส่วนมากฝรั่งอ่ะเขาจะชอบเอามาย่างพี่น้องเขาไม่ได้กินเหมือนอย่างคนไทยหรอก เขาไม่ได้กินเหมือนยายที่ว่ามาทำอย่างนู้นอย่างนี้ และค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรมีแต่ หนังหมูพี่น้องต้องสั่งเขา เนาะ แตกดังโป๊ะโป๊ะ ทีนี้เราก็ได้แคบหมูแล้ว เสียงเงียบแล้วเราก็โอเคแล้วพี่น้อง เราก็โอเคหรือจะเอาอีกสักหน่อยก็ได้ แต่มันก็จะไหม้เหลือง ทำกินคนเดียวพี่น้อง เหลือเราก็ ไปให้เพื่อน แจกเพื่อนกิน เราก็มีความสุข ที่เขากินในฝีมือของยายไทยๆนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะทีนี้เราก็จะมาทอด แบบไร้มันพี่น้องเราก็ไม่ต้องใส่เขาเยอะไร้มันเนี่ย ใส่นิดเดียวจ้ะเห็นไหม แล้วมันจะแตกเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะเต็มกระทะ เพราะว่าชิ้นมันใหญ่ เราก็ปล่อยเขานะพี่น้องกดเข้าไว้หน่อย เห็นไหม โอ้ดูความบาน เนี่ยถ้าเราใส่เยอะแล้วมันจะไม่ได้บานได้เต็มที่พี่น้อง ทอดแบบไร้มันต้องใส่นิดเดียว เพราะเขาจะเต็มกระทะทีเดียว ขาวน่ากินจ้ะอันนี้แบบ อันนี้อันหนึ่งมันเข้าไปอยู่สามอันนะ ดึงเขาออก เพราะฉะนั้นก่อนจะทอดเราจะต้องดึงถ้าขยันนะเราจะต้องดึงแยกเขาออกจากกันสักหน่อย ไม่งั้นมันก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องเห็นไหม จะติดกัน เดี๋ยวปีหน้าจะทำใหม่ จะหั่นแบบชิ้นเล็กๆเห็นไหมพี่น้อง อันนี้อันเดียวแต่ใหญ่ อันนี้เราก็แยกเพราะเดี๋ยวจะผสมเกลือ นี่พี่น้อง ก็หายหมดแล้วเต็มที่เราก็ดู นะคะ เราก็จะได้แคบหมูอร่อยอร่อยเราก็ทอดกันสักหน่อย เราจะได้แคบหมูไว้กิน ตามทะเล ใส่อันนี้ก็ได้ประมาณ3 ครั้ง คิดว่า ให้พี่น้องขาวโว้เลย กลับไปไทยปีนี้จะไปสอนญาติพี่น้องทำแคบหมูขายซะหน่อยพี่น้อง <laughs> ยายไทยได้ความรู้แล้ว ไปทีไปเที่ยวทีหนึ่งเราก็จะไปสอนพี่น้องทำไว้ ตากไว้กิน เพื่อพี่น้องจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขาไปสอน พี่ป้าน้าอาทำพี่น้อง ยายไทยก็ลองผิดลองถูกเนาะจนถึงขั้นที่ว่า ทิ้งเป็นกิโลกิโลอะซื้อมาแล้วทำไม่เป็น แต่ตอนนี้รู้แล้ว ผสมเกลือด้วยหน่อย แม่พี่น้องมันก็จะโอเคค่ะ ทีนี้เขาก็จะบานได้เต็มที่ เอานี้ขึ้น นี่ก็ สีสันสวยงามใช่เพราะว่าปีที่แล้วยายทำไว้เนาะมันแดดดีพี่น้อง แล้วพอดีบวกกับป่วยซะด้วยก็เลยมีเวลาได้ทำมันก็เลยได้พอกินมาถึงช่วงหน้าหนาวเดือนนี้เลย เนี่ย ดึงเขาก็ติดกันพี่น้อง นี่เราก็พอละเขาแห้งละเต็มที่แล้วไม่มีเสียงแล้ว เราก็ได้แล้ว หายนี่คือ โซ่ หมดละ ยายไทยก็ตั้งใจเรียนเอาพี่น้องตั้งใจดูเอาเขามาเพราะว่าตอนเป็นเด็กๆอยู่บ้านนอกอ่ะเห็นข้างบ้านเขาทำอ่ะ ก็ไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองจะต้องมาทำกินเอง ตอนเป็นเด็กๆอยู่บ้านนอกพี่น้องมีคนทำแคบหมูขาย ยายก็ได้แต่ไปขอเขาชิมบางทีก็ไปซื้อเขากลับมาจากกรุงเทพทีอย่างเงี้ย เขาก็วางขายตามบ้านนอกเนาะเขาวางขายตามหน้าบ้านอ่ะด้วยความอยากอ่ะ แต่ของเขาน่ะทำติดมันพี่น้อง อุ้ยทำไมมันถึงได้กรอบอร่อยนึกถึงในใจว่าแต่ตอนนี้มาทำกินเองแล้วมันก็ ภูมิใจเหลือเกินในฝีมือ นะพี่น้องแจ๋วเลย ตอนนี้รู้แล้ว แล้ววันหนึ่งมันก็เห็นไหมเราก็ได้มา ทำกินเองเพราะเรามาอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องเราก็ได้มาทำกินเอง มีความสุข จริงๆเลย ในฝีมือ ไหมพี่น้อง ภูมิใจ ภูมิใจในฝีมือเราเองเราก็ได้แล้วพี่น้อง เราก็จะทำการ ปลดเขาเลย ทำไมเราก็เอาไปทอดคราวหน้า โอเค เราก็จะได้แค่หมูแบบ เห็นไหมพี่น้อง น้ำมันขยดสักหน่อย โอเคนะคะพี่น้องสวัสดีเด้อฝากเป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยเด้อกับแคบหมูยายไทยวันนี้จ้าไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะขอบคุณค่ะ